รองอธิการบดีฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ กำกับการดำเนินงานวิเทศสัมพันธ์ โครงการที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ รวมถึงควบคุมดูแลและติดตามการดำเนินงานด้านการติดต่อต่างประเทศ การประสานงานกับหน่วยงานหลักของมหาวิทยาลัย ในการดำเนินกิจการโครงการแลกเปลี่ยนบุคลากร นักศึกษา ระหว่างมหาวิทยาลัย กับสถาบันการศึกษาในต่างประเทศ โดยผลงานที่ผ่านมามีดังนี้ เจรจาขยายความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัย กับ The Private University College of Education of the Diocese of Linz ณ สาธารณรัฐออสเตรีย ต้อนรับรองเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ประจำกวางสี University ต้อนรับอธิการบดีชุนชอน National University of Education และคณะ ไปร่วมประชุมวิชาการ Global Education Dialogue Leadership in Higher Education and the Challenge of Globalization The East Asia Experience ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ไปฉลองครบรอบ สอง ปีศูนย์ไทยศึกษา ไปลงนามความร่วมมือด้านการแลกเปลี่ยนนักศึกษา และบุคลากรทางการศึกษา กับกวางสี Normal University for Nationality ณ สาธารณรัฐประชาชนจีน ลงนามความร่วมมือด้านครุศาสตร์ ณ ชุนชอน National University of Education ณ สาธารณรัฐเกาหลีใต้ ลงนามความร่วมมือด้านการแลกเปลี่ยนนักศึกษา และบุคลากรทางการศึกษา กับ Pfizer University โครงการไทยศึกษาของนักศึกษามหาวิทยาลัยเฉิงตู ลงนามความร่วมมือด้านครุศาสตร์ กับ The Private University College of Education of the Diocese of Linz ลงนามความร่วมมือด้านการแลกเปลี่ยนนักศึกษา และบุคลากรทางการศึกษา กับหูหนาน Normal University ไปร่วมแสดงความยินดีในโอกาสครบรอบ หกสิบ ปี ของกวางสี University for Nationalities ลงนามความร่วมมือด้านการแลกเปลี่ยนนักศึกษา และบุคลากรทางการศึกษา กับ University of Teacher Education Styria ณ สาธารณรัฐออสเตรีย ต้อนรับ ดรจอห์น จี แอล แวนแล Project Leader for Fonti University และคณะ มาร่วมประชุมวางแนวทางการฝึกสอนนักศึกษา ลงนามความร่วมมือในการแลกเปลี่ยนนักศึกษา และบุคลากรทางการศึกษาด้านการท่องเที่ยว และภาษาไทย กับกุ้ยหลิน Institute of Tourism